ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่หรือไม่อันนี้ก็แล้วแต่บุมมองแต่เราก็เลยทาเป็น3ร่างนะครับเพื่อพยายามจะปิดช่องดังกล่าว mm hmm. ในมุมหนึ่งเรามีร่างหนึ่งที่เป็นการแก้ไขในสประเด็นซึ่งอาจจะมองได้ว่าเป็นการเปลีป่ยนแท้งระบบ mm hmm. แต่ก็มีอีกสองร่างที่เป็นการแก้เฉพาะจุดนะครับ mm hmm. ร่างสองร่างสามนี้แก้เฉพาะจุดเท่านั้นและอย่างร่างสองเนี่ยเป็นเพียงการปรับเรื่องของการรับรองจากเดิมที่ ต้องได้เสียงเกินกึ่หนึ่งของสมาชิกอุทิรา์มาเป็นว่าเป็นการพิจารณาร่วมกันของสองสภาและได้เสียงเกินกึ่หนึ่งของสมาชิกรัฐสภาในขณะที่ร่างสามเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นประเด็นที่แตลกใหม่ต่อสังคมไทยแต่เป็นการคืนสิทธิ์ให้กับประชาชนในการสามารถเข้าชื่อเพื่อริเริ่มการถอดถอนองค์กรอิสระได้ซึ่งเป็นสิทธิที่ประชาชนเคยมีในรัฐมนูฉบับก่อนๆฉะนั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นการเปลี่ยนใหญ่หรือเปลี่ยนเล็กเนี่ยผมคิดว่าแล้วแต่มุมมองแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราเสนอนั้นเนี่ยไม่ได้เกินเลย ข้อเสนอที่พรรคการเมืองอื่นหรือว่าสมาชิกอุทิสภาแม้อาจจะมีความเห็นต่างจากเราในเรื่องอื่นๆน่าจะสามารถมาเห็นร่วมกันได้นะครับเราจะมีการยื่นร่างแก้ไขมูลรายมาตราทั้งหมด3ร่างแต่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการทําให้สารรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระไม่เป็นอิสระจากประชาชนะะร่างที่หนึ่งนะครับเป็นร่างที่เราเสนอนะครับให้มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงระบบซึ่งครอบคลุมทั้งหมด3ประเด็น ประเด็นที่1น,นะครับคือเราต้องการให้ที่มาของตุลาการสามัญูและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระมีความหลากหลายมากขึ้นคนระับเราต้องการจะปรับเรื่องของกระบวนการการสรรหานะครับเพื่อใ, hmm. ให้ได้มาซึ่งตุลาการสามัญูแล้วก็ผู้รำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระที่มีหลากหลายความคิดหลากหลายความเชี่ยวชาญหลากหลายประสบการณ์โดยเราจะเพิ่มช่องทางครับ จากปัจจุบันที่รายชื่อทั้งหมดนั้นจะถูกเสนอชื่อผ่านคณะกรรมการสรรหาชุดเดียวมาเป็นการเสน่อชื่อผ่านหลากหลายช่องทางของศาลสสรัฐบาลสสฝ่ายค้านหรือว่าสอวอันนี้คือประเด็นที่1นึ่งประเด็นที่2ครับเราต้องการเปลี่ยนเรื่องของการคัดเลือกรับรองให้ไม่ถูกผูกขาดไว้กับสมาชิกผู้ทสภาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเพื่อให้เรามีตุลาการสามัญนูลและ ผู้ด,ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระที่มีความยึดโยกกับประชาชนและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายนะครับเรามีการเสนอให้มีการเปลี่ยนเรื่องของการคัดเลือกรับรองจากเดิมที่สวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนั้นมีอำนาจชี้ขาดว่าใครจะได้ไปดำรงตำแหน่งเหล่านี้พูด,ดง่ายคือใครจะได้หรือไม่ได้ต้องได้ความเห็นชอบ จากเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกวุฒิสภาครับเราจะเปลี่ยนมาเป็นการคัดเลือกรับรองโดยเป็นการพิจารณาร่วมกันของสองสภาโดยบุคคลที่จะได้รับการคัดเลือกนั้นจะต้องเป็นที่ยอมรับหรือได้รับฉันทามติจากหลายฝ่ายนะครับโดยเรากําหนดว่าจะต้องได้เสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาเกินกึ่งหนึ่งของสสซีกรัฐบาลและเกินกึ่งหนึ่งของสสซีกฝ่ายค้าน ส่วนประเด็นที่3นะครับที่เราเสนอให้มีการแก้ไขในร่างที่1จะเกี่ยวกับเรื่องการถอดถอนทํายังไงใหออ้องค์กรอิสระและสามนูษน,นั้นสามารถถูกตรวจสอบโดยประชาชนได้นะครับโดยเรามีการเสนอนะครับให้มีการคืนสิทธิ์ให้กับผู้แทนรัศดรและประชาชนสอง0 0รายชื่อในการเข้าชื่อเพื่อริเริ่มกระบวนการถอดถอนตุลาการสามนุษและผู้ดำรงตำแหน่งใน,ในองค์กรอิสระหากมีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติหากมีการทุจริตต,ต่อหน้าที่ มีการปฏิบัติหน้าที่โดยมีชอบโดยกระบวนการในการพิจารณานั้นก็จะเป็นการใช้กลไกขององค์คณะพิจารณาถอดถอนซึ่งมีตัวแทนจากหลายฝ่ายนะครับดังนั้นทวนว่าร่างที่1จะเป็นการเปลี่ยนในเชิงระบบโดยมี3าประเด็นคือการทําให้ที่มานั้นมีความหลากหลาย2คือทําให้การคัดเลือกรับรองนั้นไม่ถูกผูกขาดไปกับสวสามคือการทําให้องค์กรนั้นถูกตรวจสอบได้โดยประชาชนนะครับส่วนร่างที่2กับร่างที่สครับจะเป็น2ร่างที่เราเสนอนะครับที่เป็นการปรับเฉพาะจุดนะครับ ร่างที่2จะเป็นการแก้ไขแค่เฉพาะในประเด็นการคัดเลือกรับรองจากเดิมที่บอกว่าต้องถูกเห็นชอบโดยเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐภามาเป็นการพิจารร่วมกันของสองสภาและให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาครับ ส่วนร่างที่สามก็จะเป็นการปรับเฉพาะจุดในส่วนของการถอถอนก็คือการให้สิทธิ์ของผู้แทนรัศดรและก็ประชาชน2องหมื่นรายชื่อในการริเริ่มกระบวนการถออนนะครับซึ่งร่างสองกับร่างสามที่เราเสนอเป็นร่างที่ปรับเฉพาะจุดนั้นเพราะเราหวังว่าจะเป็นข้อเสนอขั้นต่ําที่ทุกพรรคการเมืองและก็สมาชิกพุทธิสภานั้นสามารถตอบรับได้นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระของทั้งสาร่างนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทํา ตัวเอกสารนะครับเป็นรายละเอียดที่ส่งให้สื่อมวลชนทันทีที่ถแถลงข่าวนี้เสร็จนะครับเพื่อจะได้เห็นประเด็นอย่างชัดเจนแล้วก็อย่างรัดกุมนะครับก็อยากจะทิ้งท้ายครับว่าทั้งสามด้างน,นี้เนี่ยมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันซึ่งเราหวังว่าทุกพรรคการเมืองแล้วก็ทุกสมาชิกรัฐาภาทุกคนนั้นจะเห็นชอบก็คือการทําให้สารรัฐมนูลงกรอ,อ,อิสระนั้นไม่เป็นอิสระจากประชาชนแต่อิสระจากการถูกครอบงําโดยกลุ่มก้อนทางการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แล้วเราก็หวังว่าทุกภักการเมืองและก็สมาชิกรัฐสภาทุกคนจะเห็นตรงกันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กแต่เป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่เราต้องมาร่วมกันช่วยกันตดชนวนครับเพื่อผลักดันให้ร่างดังกล่าวนั้นถูกบรรจุถูกพิจารณาและก็ได้รับความเห็นชอบ จากรัฐสภาโดยเร็วนะครับและพอถอยมามองภาพรวมครับก็ต้องย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้ไม่ได้มาทดแทนความพยายามในการผลักดันให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่เป็น2เส้นทางคู่ขนานระหว่างการจัดทาฉบับใหม่กับการแก้รายมากราที่รรคประชาชนจะเดินหน้าต่อไปครับก็ทั้งหมดทั้งมวดก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดของร่างน,นะครับในายแสงว่าพี่น้องสื่อมวลชนมีคําถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับจากประเด็นที่เสนอมาดูเป็นการ เปลี่ยนเปลี่ยนโครงสร้างที่ใหญ่มากแล้วตอนนี้ทางทุกขับการเมืองทงั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายรานรวมถึงสบเนี่ยได้มีโอกาสเอาทราบหรือมีโอกาสพูดคุยว่าเป็นไปได้ไหมที่จะโหวตเห็นอชอบคือเรียนแบบนี้ก่อนนะครับผมคิดว่าจุดยืนของประชาชนเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่ใหม่นะครับเป็นความเห็นที่เราได้มีการแสดงต่อสาธารณะมาโดยตลอดนะครับรวมถึงมีบางประเด็นที่เราเคยพูดด้วยสั่งครับถามว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่หรือไม่อันนี้ก็แล้วแต่มุมมอง แต่เราก็เลยทาเป็น3ร่างนะครับเพื่อพยายามจะปิดช่องดังกล่าวในมุมหนึง่งเรามีร่างหนึ่งที่เป็นการแก้ไขในสามประเด็นซึ่งอาจจะมองได้ว่าเป็นการเปลี่ยนทท้งระบบแต่ก็มีอีก2ร่างที่เป็นการแก้เฉพาะจุดนะครับร่าง2ร่างสามีแก้เฉพาะจุดเท่านั้นแต่อย่างร่าง2เนี่ยเป็นเพียงการปรับเรื่องของการรับรองจากเดิมที่ต้องได้เสียงเกินคือหนึ่งของสมาชิกวุฒิภามาเป็นว่าเป็นการพิจารณาร่วมกันของสองสภา,าและได้เสียงเกินคือหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา ในขณะที่ร่าง3เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นประเด็นที่แปกใหม่ต่อสังคมไทยแต่เป็นการคืนสิทธิ์ให้กับประชาชนในการสามารถเข้าชื่อเพื่อริเริ่มการถอดถอนองค์กรอิสระได้ซึ่งเป็นสิทธิที่ประชาชนเคยมีในรัฐธรรมนูญฉบับก่อน,อนแต่นั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นการเปลี่ยนใหญ่หรือเปลี่ยนเล็กเนี่ยผมคิดว่าแล้วแต่มุมมองแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราเสนอนั้นเนี่ยไม่ได้เกินเลยข้อเสนอที่พรรคการเมืองอื่นหรือว่าสมาชิกวุฒิสภาแม้อาจจะมีความเห็นต่างจากเราในเรื่องอื่นๆน่าจะสามารถมาเห็นร่วมกันได้นะครับ แล้วความจริงเนี่ยอย่างที่หัวหน้าพักได้นะครับว่าประเด็นเรื่องของการได้มาซึ่งองค์กรอิสระเนี่ยก็จะคาบเกี่ยวกับหลายประเด็นทางการเมืองที่เราเห็นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคําถามเกี่ยวกับเรื่องการโกงการเลือกสวอซึ่งท้ายสุดนํามาสู่สวอกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่สามารถมีหน้าชี้ขาดในการตัดสินว่าใครจะมาเป็นตุลาการสามัญององค์กรอิสระ ก็จะเชื่อมโยงกับเรื่องเรื่องดึกถล่มสอบต้ตงองอซึ่งหลายคนก็จะท้อนว่าพอเป็นองค์กรอิสระแล้วเนี่ยประชาชนอยากจะเข้าไปตรวจสอบเนี่ยก็ยากเหลือเกินนะครับดังน,นั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยแม้แล้วแต่บุม,มองว่ามอเป็นเรื่องเล็กหรือเ,เรื่องใหญ่แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ควรทาแลวก็คิดว่าเป็นเรื่องที่หวังว่าทุกภาคการเมืองแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยสามารถมาเห็นชอบร่วมกันได้ครับในการผ่านร่างแก้ไขรัฐมนูลก็ต้องประชุมร่วมกันต้องใช้เสียของสองบอเท่าไหร่นะเพื่อจะคือการแก้รัฐมนูญไม่ว่าจะแก้ กี่มาตราก็ตามต้องได้สิบหนึ่งในสามของสองวอนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าปัจจุบันจำนวนสวออยู่ที่ประมาณสองร้อยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าคนครับเป็นไปได้ครัที่รวมถึงหกสิบคนก็อย่างที่ผมเรียนครับผมเห็นว่าเราเสนอทั้งสามร่างนี้เนี่ยบทหลักการและเหตุผลว่าเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ แต่ว่าเราก็เข้าใจดีว่าบางข้อเสนอก็อาจจะมีข้อถกเถียงบ้างเราก็เลยแตกเป็นทั้งร่างที่รวมทุกข้อเสนอที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์<ห>และก็มีร่างที่เป็นเฉพาะประเด็นที่เราคิดว่าน่าจะเป็นข้อเสนอขั้นต่ำที่ส่วนอื่นของรัฐสภาสามารถเห็นชอบร่วมกันได้ครับโอกาสที่ร่างต่อีจะได้รับการพิจารณาจนถึงอจาจจะผ่านไปสู่วาระสองหรือสามในรัฐบาลชุดน,นี้หรือสภาชุดนี้ อันนั้นก็คงต้องถามก่อนว่าสภาชุดนี้จะอยู่นานเท่าไหร่ <c oughs> แต่ผมคิดว่าในวันที่สภา,ายังทำงานอยู่เราในฐานะพักการเมืองระดับหนึ่งในที่ฝ่ายค้านก็ทํางานต่อเหมือนกัน <c oughs> นะครับดังน,นั้นเนี่ยเราก็คงไม่ทําให้ความไม่เสถียรของรัฐบาลมาทําให้เราทำงานน้อยลงในการตัดหนการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์กับประชาชนดัง <c oughs> นั้นเนี่ยผมคิดว่าผมคงตอบไม่ได้ว่ารัฐบาลจะอยู่นานเท่าไหร่แต่ในขณะที่สภา,ายังทำงานอยู่ เราก็ยังคงทํางานอยู่ค,ครับทั้งสามร,ร่างนี้เสนอมาในนามของพักประชาชนเองแปลว่ามีแรงหนุนจากเพื่อนในฝ่ายค้านเช่นภูมิใจไทยและรีอย่างนั้วันนี้เราเสนอในนามของสส100่งกว่าคนนะครับซึ่งเป็นสิทธิ์ของสมาชิกในการเสนอร่างอยู่แล้ว ออสสหนึ่งร้อยกว่าคนที่ลงชื่อก็เป็นในส่วนของพรรคประชาชนแต่ยังไงเราคงนําเอาร่างนี้ไปพูดคุยกับทั้งสสในซีกฝ่ายค้านสสในซีกวัฐบาแลวก็สวเช่นกันครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเองก็ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเร่งให้แก้รัฐมนูลหรือไม่แต่พอรอประชาปติตเ้วยก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมีจุดยืนยังไรกับการยื่นแไ่ร่างในตอนนี้ก็ผมคิดว่าเวลาเราจะพิสูจน์จุดยืนใครเนี่ยต้องดูจากการกระทำ นะครับดังนั้นเนี่ยในวันที่ร่างนี้ถูกบรรจุเข้าและมีการอภิปรายมีการลงมติเนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็ต้องแสดงเหตุผลว่าจะตัดสินใจเช่นไรและท้ายสุดแล้วผลการลงมติก็จะเป็นตัวพิสูจน์การกระทำนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเป็นเอกสารตามไปนะครับจะได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดแต่ขอที่บายให้เห็นภาพตรงนี้ก่อนต้องแยกเป็น3ร่างนะครับร่างที่1เนี่ยเราเปลี่ยนใน3าประเด็นนะครับซึ่งประเด็นแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับการสรรหาถ้าอาธิบายเห็นภาพคือปัจจุบันเนี่ยการสรรหาในการเสนอชื่อเนี่ยจะผ่านช่องทางเดียวคือมีคณะกรรมการสรรหาขึ้นมาชุดหนึ่งที่มีตัวแทนจากหลายฝ่ายเสนอชื่อเข้าไปที่ประชุมธธบุคที่สภาสิ่งที่เราเสนอในร่างที่1ในประเด็นที่1น,นะครับ คือการเปลี่ยนจากการที่มีการเสนอชื่อผ่านช่องทางเดียวคือผ่านคณะกรรมการสัรหา,าชุดเดียวมาเป็นการเสนอจากหลากหลายช่องทางจินตนาการว like ่าเป็นเหมือนแม่น้ําหลายสายสายนึ่งก็จะเป็นทางที่ประชุมสารที่มีการเสนอชื่อเข้ามาสายที่2ก็จะเป็นสสซีกรัฐบาลสายที่3ก็จะเป็นสสซีกฝ่ายค้านสายที่4ก็จะเป็นส่วนของสมาชิกอุทิศภานะครับดังนั้นถ้าตอบแค่เรื่องสัญหานี่คือจะเป็นประเด็นหนึ่งของร่างที่1แต่ว่าร่างที่2ร่างที่3าไม่ได้ไปแต,ตะตรงนั้นนะครับร่างที่2เนี่ย คือยังคงเป็นการที่คณะกรรมการสถานาทำงานเหมือนเดิมแต่แทนท,ท,ท,ที่จะเสนอชื่อไปที่ประชุม,มุธธัิสภาเนี่ยจะเป็นการเสนอชื่อไปที่ประชุมรัฐสภาครับนะส่วนร่างที่สาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสรรหารับรองเลยที่เกี่ยวข้องการเพิ่มกลไกการถอดถอนยังไงเดี๋ยวทางทางพักจะส่งตัวเอกสารรายละเอียดตามไปแล้วเดี๋ยวเราจะทําอินโฟกราฟิกที่จะลงในเพจพักในวันนี้นะครับทุกคนจะได้เห็นภาพตรงกันว่า3ร่างนั้นแตะตรงไหนไม่แตะตรงไหนอย่างไรครับแล้วในประเด็นกรรมการบุคคลที่ได้วกับ คือในเรื่องคุณสมบัตินะครับคือคือผมถอยมาพูดภาพรวมแบบนี้ก่อนนะครับถ้าเราพูดถึงการไปรูปหรือการออกแบบสารน้ำในเรื่ององอิสระเนี่ยท้ายสุดเรื่องนี้เป็นโจทย์ใหญ่นะครับที่เราคิดว่าถ้าจะแก้ไขทุกทุกประเด็นในนั้นเนี่ยควรจะเป็นการพูดคุยในชั้นส,ะสะอสรในการจัดทำรัฐมนบับใหม่มากกว่านะครับแต่ร่างแก้รายมาตรเที่ยวยื่นในวันนี้เนี่ยเป็นการแก้บางประเด็นที่เราคิดว่าน่าจะสามารถเป็นฉันทางมาติร่วมกันได้และแก้ไขปัญหา,าบางประเด็นไปก่อนได้นะครับ ดังนั้นในเรื่องของการสัรหาการคัดเลือกรับรองการถอดถอนเนี่ยก็เป็นตามที่ผมนําเสนอในเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยเราคงไม่ได้ไปมีการปรับตรงนั้น มากนักนะครับแต่ว่าถ้าไปดูในรายละเอียดของร่างเนี่ยยกตัวอย่างประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะมีการปรับก็คือเป็นข้อเสนอจากหลายภาคส่วนเกี่ยวกับคุณสมบัติอของกรรมการปรปชนะครับว่าเขาต้องการให้กรรมการปปชได้มีตัวแทนที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับดังนั้นเราก็มีการปรับว่าในบรรดา9คนที่จะเป็นกรรมการปปชเนี่ <sites S 2> <het> ยควรจะต้องมีคนที่มีประสบการณ์ด้านไหนอย่างน้อยกี่คนเพื่อให้มันมีความหลากหลายทางวิชาชีพนะครับแต่ว่าในคุณสมบัติในภาพรวมเนี่ยไม่ได้มีการปรับเยอะมากนะครับ คือก็ต้องถามว่าแล้วปัจจุบันแล้วมูลหกศูนย์ได้เขียนบทบัญญัติที่ทำให้สามนูลและองค์การานั้นไม่ถูกแทรกแซงสฝ่ายการเมืองไหมผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเรียนกันนะครับว่าันนี้นลนนกลุ่มคนที่จะชี้ขาดนะครับเมื่อใครจะไปนั่งเป็นตุลาการสามนูญหรือว่ากรรมการก,กรกตปปชเนี่ยก็คือสวอที่แม้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชานชนแต่ก็เป็นที่ถกเถียงกันที่ตั้งคําถามกันว่ากําลังถูกครอบงํา โดยกลุ่มก้อนหนึ่งทางการเมืองนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าต้องตั้งหลักตรงนี้ก่อนว่าณเวลานี้กติกาเราเนี่ยป้องการการแทรกแซงจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทางการเมืองจริงๆหรือเปล่าแต่เป้าหมายที่เราต้องการจะนําไปสู่นั้นคือการทําให้องค์กรอิสระเป็นอิสระจากการถูกครอบงาโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ไม่เป็นอิสระจากประชาชนนะครับแล้วสิ่งที่เรามองก็คือว่าถ้าเรามีบุคคลที่ เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายเข้าไปทําหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นตัวเป็นหลักประกันประเภทหนึ่งที่ทําให้เรามั่นใจได้ว่าคนที่ไปดำรงตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยจะปฏิบัติกับทุกฝ่ายบังคับใช้กฎหมายกับทุกฝ่ายตรวจสอบทุกฝ่าย,ยาทัดเทียมกัน ครับบทเฉพาะการก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในตัวร่างโดยเฉพาะร่างฉบับที่หนึ่งะครับเอ่อแล้วก็ยังไงอันนี้เป็นรายละเอียดที่เดี๋ยวส่งไปเอกสารน่าจะเห็นชัดกว่านะครับแล้วก็ยังไงเป็นรายละเอียดที่ผมคิดว่ายังไงคงต้องมีการหากภาวารหนึ่งไปได้คงต้องมีการถกกันในชั้นกรรมธิการขอสมควรว่าจะวางกรอบเวลาในช่วงเปลี่ยนผ่านเอ่อจากกระบวนการเดิมมาเป็นกระบวนการใหม่อย่างไรครับคือณับเ,เวลานนี้เราเราเรา,เราเขียนเอ่อ บทบัรญัติเกี่ยวกับแต่ละองค์กรในบรรดาองค์กรอิสร์เนี่ยเหมือนกันนะครับไม่ได้มีการปฏิบัติพิเศษกับองค์กรใดครับสุดท้ายครับเรื่องของการยื่นถอ,ถอสนสมุดรายชื่อเนี่ยเห็นว่าจะต้องมีการนำรายชื่อเนี่ยให้คณะกรรมาการที่เป็นเหมือนองค์คณะกลั่นกรองอันนี้คือส่วนประกอบจากไหน,ค,ค,นครับคุณคูครับเดี๋ยวส่วนประกอบโดยละเอียดนะครับจะอยู่ในตัวร่างนะครับแต่ว่า ตัวองค์คณะนี้ก็จะมีตัวแทนจากหลายฝ่ายก็จะมีตัวแทนจากทาั้งซีสภามีตัวแทนจากซีสาลนะครับแล้วก็มีตัวแทนจากซีสานและเพื่อและองค์กรอิสระด้วยเช่นกันก <c oughs> ็ไอเดียก็คือเป็นเป็นตัวแทนของของหลากหลายฝ่ายเพื่อมาช่วยกันพิจารณาแล้วก็แล้วก็การกรอกกันและมีจุดเด่นกว่านั่นคือไม่เคยคุยโตโอบ้บ่ดทำงานก็ไม่ชอบเปนะ่า้า Oh, no.